Almost instantaneous.
ปัญหาเรื่องของการกดส้วมแล้วน้ำมันไหลไม่ดีหรือมีการเอ่อเนี่ยเรามักจะพบเจอกันบ่อยเกิดจาก2สาเหตุหลักๆครับ สาเหตุแรกก็คือเรื่องของตัวที่ดินของเรานะครับหรือบ้านของเราเนี่ยไม่มีท่อเมนระบายน้ำทิ้งหลักของสาธารณะวิ่งผ่านนะครับทำให้เวลาเราลงถังส้วมเองเนี่ยเราไม่สามารถดึงน้ำทิ้งหลักเนี่ยจากในบ้านเราออกไปสู่สาธารณะได้ครับโดยทั่วไปคนที่อยู่ตามพวกชนบทก็มักเจอปัญหาแบบนี้ครับ ก็จะมีการแก้ไขปัญหาโดยการขุดเป็น เรียกว่าส้วมซึมนะครับซึ่งจะมีอยู่หลักๆ2ถังนะครับคือถังแรกเป็นบ่อเกิดนะครับแล้วก็ถังที่2เป็นบ่อซึมนะครับซึ่งตรงเนี้ยหลักๆก็คือบ่อเกิดจะใช้รับของเสียที่มีความสกปรกครับเช่นอุจจาระปัสสาวะต่างๆนะครับส่วนบ่อซึมเนี่ยก็จะใช้ในการรับพวกน้ำทิ้งจากการพวกอาบน้ำหรือน้ำล้างพื้นเป็นต้นครับซึ่งถ้าสมมุติในการต่อเนี่ยเรามีพื้นที่ไปนะครับหลวงเขามีการขุดท่อสาธารณะไว้รอเนี่ยเราก็สามารถจ้ำ ท่อนะครับจากบ่อที่2นะครับหรือเรียกว่าไอตัวบ่อซึมเนี่ย ให้น้ำเนี่ยมันวิ่งออกไปนะครับถึงสาธารณะได้เนี่ยก็จะเป็นการช่วยระบายน้ำให้มันไม่มีการขังเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาใช้งานไปเนี่ยตัวบ่อเกิดบ่อซึมเนี่ยมันก็จะไม่มีโอกาสที่จะเต็มได้เร็วนะครับแต่ในความเป็นจริงครับบางบ้านเนี่ยที่เรียกว่าทำการ ขุดแค่บ่อเกิดบ่อซึมโดยไม่มีท่อตรงนี้จ้ำออกไปเนื่องจากทางหลวงเขาอาจจะยังไม่พัฒนาที่ดินไปถึงตรงหน้าที่ดินของเราใช่ไหมครับถ้าสมมุติเป็นช่วงที่มีการฝนตกหนักๆเช่นแบบฤดูฝนอย่างเงี้ยเจอกันบ่อยจะทำให้ระดับน้ำใต้ดินข้างล่างเนี่ยมันมีความสูงขึ้นมานะครับซึ่งตรงเนี้ยพอเวลาเรากดไปเนี่ยน้ำมันก็ไม่มีที่ไปครับทำให้เป็นสาเหตุของการเอ่อเราก็จะต้องรอให้ช่วงที่เรียกว่า น้ำใต้ดินมันมีการลดระดับลงก็จะใช้งานได้ตามปกติครับ สำหรับสาเหตุที่2ครับที่ทำให้ส้วมเนี่ยเวลากดแล้วน้ำมันอั้นก็คือเรื่องของการที่คนน่ะมักจะตกม้าตายครับไม่ได้ต่อท่อหายใจไว้สำหรับท่อระบายน้ำทิ้งหรือท่อส้วมนะครับซึ่งตรงนี้จะมีความสำคัญมากๆเพราะว่าท่อหายใจเองเนี่ยจะเป็นท่อเล็กๆนะครับที่ต่อดึงเอาอากาศนะครับที่มันมีโอกาสที่จะอั้นนะครับในระบบเนี่ยในท่อของเรานะครับให้ออกไปสู่ชั้นบรรยากาศภายนอกได้ครับซึ่งจะทำให้เวลามีการกดชักโครกลงไปนะครับน้ำมันก็สามารถไหลลงได้แล้วก็อากาศเนี่ยมันก็จะถูกดันออกไปข้างนอกได้ครับซึ่งตรงเนี้ยหลายๆบ้านเนี่ยไม่ได้คิดนะครับแล้วทำให้เกิดเป็นเรื่องของการกดและน้ำมันไม่ลงนะครับ ตรงนี้จะมีข้อควรระวังนิดนึงคือท่อหายใจเนี่ยโดยทั่วไปเนี่ยถ้าเป็นท่อที่ต่อเข้ากับท่อส้วมเองอ่ะมันจะมีเรื่องของกลิ่นเหม็นได้นะครับ ซึ่งตรงนี้เราจะต้องหาพื้นที่ที่อยู่สูงนิดนึงนะครับ ให้ไกลจากห้องที่มีคนใช้งานนะครับ ในกิจวัตรประจำวันนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะช่วยให้การใช้งานของตัว ส้วมของเราเนี่ยเป็นไปอย่างราบรื่นนะครับ ไม่มีปัญหาน้ำเอ่อน้ำซึมด้วยนะครับ